นี่เราก็ผ่านอีกเออ ปราสาทหนึ่งนะคะ แต่เราจะไม่แวะ เพราะเราเหนื่อยอุ้ย เย็นแล้วด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยว ที่อิตาลี ภาคเหนือของอิตาลี แต่ว่าไปอีกประมาณสองชั่วโมงฝ่าก็จะเข้า เออจะมีทะเลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเออ โอ้ยสวยงามมากนะคะทุกคน ปราสาท อีกหนึ่งปราสาท ของอิตาลี ปราสาทนี้สวยเนาะ ว้าว นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งปราสาทเนาะ เราก็จะเห็นปราสาทเยอะมากนะทุกคน เราก็เลี้ยวรถกลับมา <laughs> เมื่อกี้ผ่านนะว่าจะกลับเออ เลย แต่เผอิญเราผ่าน เราก็แปลกเนาะที่นี่ก็มันจะมีปราสาทเยอะเนาะอิตาลีเออแถวอิตาลีฝรั่งเศสนี่ก็จะมีประวัติเยอะมากนะคะทุกคน
Merde.
<laughs> On n'est pas de rentrer, non.
Non.
เราก็จะถ่ายหน่อยนะคะ แถวนี้ปราสาทเยอะเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถให้นะคะทุกคน มันมีอยู่แต่เราจะไม่จอดขี้เกียจเดิน อ่าไปกลับบ้านกันโอ้เซบอง โอ้ เฮ้ยประมาณแต่ชูรี่ สวยเนาะ ถ้าเราถ่ายอู้ยอ้อมๆมันก็จะสวยอยู่ นี่ มันเย็นมากกว่าเราจะไปถึงที่ บ้านเนาะพอจะไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ เราก็ เก็บ ให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนะคะปราสาทอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ <laughs> ทำไมปราสาทมันเยอะจัง โอ้ปราสาทนี้สวยมาก ติดๆกันเลยนะคะทุกคน ว้าว อันนี้ฟิก ปราสาทนี้สวยมาก ใหญ่ อันนี้ใหญ่เนาะ โอเค โอ้ สวย ถ้าใครอยากชอบชม บ้านเมืองแล้วก็ปราสาทเนาะ ก็มาเที่ยว อิตาลีก็ถ้าผ่านมาแถวนี้เนาะที่นี่ก็จะมีเออหมู่บ้านเล็กๆเล็กๆนะคะ ให้เราได้ชม